สวัสดีครับ พบกับผมซันนี่เสกรักชัยสอนสรายุทธและนี่คือรายการ APOP สุดสัปดาห์ครับ แน่นอนว่าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ ยามบ่ายแบบนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงกับผมและรายการ APOP สุดสัปดาห์กันครับ ในช่วงแรกนี้ข่าวสารที่ผมนำมาฝากนั้นเกี่ยวกับคุณอ้วนรังสิตนะครับ ที่เขาเพิ่งจะโดนข่าวว่าแอบไปกิ๊กกักกับสาวแก้วเฟยฟางแก้ว หรือแก้วจริญญานั่นเอง ไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวต้องไปอัปเดตกันนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับข่าวสารวงการบันเทิงทั้งอาทิตย์เลยนะครับ โอ้ยน่าสนใจอะไรอีกมากมาย ทั้งหมดนี้ไปอัปเดตกันพร้อมๆกันเลยครับกับช่วงแรก Pop News ครับ
มาเริ่มกันที่การอัปเดตผลงานของสาวจักรจันทร์อคัมศิรินะครับที่ล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าทางค่ายกันตนานั้นได้ทาบทามสาวจักรจันทร์ให้มาเล่นบทร้ายในละครเรื่องเพลิงพระนางประกบคู่กับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างอ้ำพัชราภาและสาวยุ้ยจิรนันท์ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างดีใจกันยกใหญ่แต่จะเป็นอย่างไรนั้นเราลองไปฟังจากสาวจักรจันทร์กันเลยครับ
ก็ยอมรับว่าเออมีการติดต่อมาจริงค่ะ แล้วก็คุยกับพี่ลูกตา พี่ลูกตาก็บอกว่าเอออยากให้จันเล่น แล้วก็มันเป็นบทที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้เล่นกับพี่อ้ำแล้วก็พี่ยุ้ยด้วย มันน้อยมากที่เราจะได้ได้ร่วมงานกับพี่นักแสดงที่ที่มีฝีมืออะไรเงี้ย อย่างจันเพิ่งเล่นกับพี่ยุ้ยไปจันก็ไม่คิดว่าเออจะไม่ได้เล่นด้วยกันอีก เพราะว่ามันมันน้อยครั้งมากที่จะได้ได้ร่วมงานกับรุ่นพี่ที่ที่เก่งมีความสามารถอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจมากเพราะว่ายิ่งพี่อ้ำเนี่ยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นไอดอลเลยอ่ะเก่งมากค่ะ
เออสำหรับบทที่ติดต่อมาเป็นบทร้ายอีกแล้ว
ใช่ค่ะใช่
มาถึงข่าวของพระเอกหนุ่มอ้วนรังสิตกันบ้างนะครับหลังจากที่มีกระแสกุ๊กกิ๊กนอกจอกับสาวแก้วจริญญาทำเอาหนุ่มอ้วนก็ต้องออกมาชี้แจงว่าตนกับสาวแก้วนั้นเป็นพี่น้องกันจริงๆไม่มีอะไรเกินเลยนอกจอแน่นอนแล้วส่วนเรื่องที่หมอดูทักหนุ่มอ้วนว่าจะได้เนื้อคู่เป็นสาวยุโรปนั้นหนุ่มอ้วนจะว่าอย่างไรกันบ้างลองไปฟังกันเลยครับ
ก็มีฉากกุ๊กกิ๊กครับ ก็เป็นเรื่องปกติก็มีแบบแค่หอมแก้มธรรมดา แต่ว่ากับน้องแก้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับ เพราะว่า กับน้องแก้วเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วนะครับ แต่เพิ่งมามีโอกาสได้ร่วมงานกัน ก็สนิทกันธรรมดาไม่มีอะไรครับ ตอนนี้ยังโสดอยู่ครับ ยังแบบแซวๆน้องแก้วเลยว่าหายพี่ด้วย ล่าสุดดูหมอมาอีกแล้ว <laughs> ดูหมอดูจากพม่าเลยครับ เขาบอกว่า จะเจอ ตอน แบบกลางๆปีอะไรเงี้ยครับ เขาบอกด้วยว่าอาจจะเป็นคนโซนยุโรป อ่าโซนยุโรป ผมก็คิดในใจว่าขอเป็นโซนเกาหลีไม่ได้เหรอ
มาถึงข่าวของนางเอกสาวจุ๋ยวรัทยากันบ้างครับที่ล่าสุดสาวจุ๋ยก็ได้ออกมายอมรับว่าตนได้ให้เค้กกับหนุ่มหนามในวันเกิดของหนุ่มหนามจริงแต่ยังไม่ได้คืนดีกันนะครับโดยสาวจุ๋ยก็บอกว่าความสัมพันธ์แบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ดีอยู่แล้วส่วนเรื่องที่ว่ามีหนุ่มๆนอกวงการแอบเอาดอกไม้มาให้นั้นจะจริงหรือไม่ลองไปฟังจากสาวจุ๋ยกันเลยครับ
อ๋อไม่ล่าสุดแล้วนะคะนั้นน่ะสักสักสักพักแล้วแหละก็คือช่วงแบบเอ่อปลายปีมกราไอ้ปลายปลายเดือนมกราค่ะก็เอาไปเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะณตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วอะค่ะก็จริงๆไม่ได้ปิดโอกาสการ return แต่ว่าจะอยากให้ถ้าสมมติว่าเราจะกลับไปไหนเนี่ยเราควรจะไปด้วยใจของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ว่าจีบหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มีส่งดอกไม้มาบ้างวันวาเลนไทน์ แต่แต่ว่า คือเราก็ยังไม่พร้อมที่จะคุยกับใครตอนนี้ก็ก็เลยยังไม่ได้คุย อ๋อพี่หนามมาส่งอยู่แล้วค่ะ <laughs> พี่หนามส่งมาเยอะมากค่ะส่งมาแบบช่อใหญ่อลังการแบบ อืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวของหนุ่มบอยปกรณ์ครับที่ล่าสุดนั้นหนุ่มบอยออกมาบอกว่าเดือนพฤษภาคมนี้น้องวันใหม่ก็จะเข้าเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งแล้วโดยหนุ่มบอยก็บอกว่าจะรับงานน้องให้น้อยลงเพื่อให้น้องวันใหม่ได้เรียนอย่างเต็มที่ส่วนเรื่องที่หนุ่มบอยซุ่มทำธุรกิจใหม่นั้นจะเกี่ยวกับอะไรและทำกับใครลองไปฟังจากหนุ่มบอยกันเลยครับ
ไม่ไม่ก็ปกตินะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีโฆษณาออกมาแค่นั้นเองแต่เดี๋ยวช่วงพฤษภา เปิดเทอมแล้วคงแบบว่าไปทำไปไปไปเรียนหนังสือ
เปิดเทอมนี่คือเต็มเวลา
ใช่ก็เรียนจันทร์ถึงศุกร์เข้าเข้าอนุบาลหนึ่งคือมันเป็นบางช่วงครับบางช่วงถ่ายละครเยอะก็ก็อาจจะหายหน้าหายตาไปช่วงนี้ละครปิดกล้องไปเรื่องหนึ่งก็มีเวลามาออกอีเวนต์บ้างเอาเอาเงินไปทำธุรกิจมากกว่าใช่ตอนนี้ก็ทำหลายอย่างเดี๋ยวก็จะมีเปิดรองเท้าด้วยอ๋อไม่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 เป็นเพื่อนที่สนิทกันตั้งแต่สมัยม.ปลายครับผม เขามาชวนทำเขาเขามาชวนทำแล้วก็เออน่าสนใจเป็นอะไรที่เราก็เออยังไม่เคยทำด้วยเพราะทำในร้านอาหารมาก็ลองมาทำเป็นแนวแบบแฟชั่นดูบ้าง
มาต่อกันที่ข่าวของคุณแม่ยังสาวอย่างสาวปิ่นเกตมณีครับที่งานนี้ควงน้องเจ้านายลูกชายคนโตออกงานเลยขออัปเดตถามคุณแม่และก็ลูกชายซะหน่อยนะครับว่าแพลนที่น้องเจ้านายจะไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนั้นได้วางไว้เมื่อไหร่งานนี้สาวปิ่นแอบบอกมาด้วยนะครับว่าจะให้น้องเจ้าขุนลูกชายคนกลางไปเรียนด้วยกันเลยจะได้ไม่เหงางานนี้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนจะไปเรียนทั้งคู่สาวปิ่นจะเหงาหรือไม่ลองไปฟังรายละเอียดกันเลยครับ
ตอนแรกเนี่ยวางแผนไว้จะให้เจ้านายไปดูลู่ทางก่อน อีกสองปีค่อยให้เจ้าขุนตามไป แต่ปรากฏตอนนี้ดูไปดูมาวัยของเจ้าขุนเขาก็เริ่มที่จะไปเข้าที่นู่นพอดี เป็นช่วงเปลี่ยนพอดี แล้วก็จะเหมาะกับการย้ายโรงเรียน ก็เลยให้ไปพร้อมกันเลย อย่างน้อยสองคนไปก็จะไม่เหงามาก แล้วเราก็เหมือนแบบเออเราก็สบายใจขึ้นด้วยว่าเกิดคนนึงเป็นอะไรอีกคนนึงก็จะได้ดูแลกัน คือก็ก็ก็ไม่เหงาอะค่ะ เพราะว่าปีหนึ่งเขาปิดเทอมสาม สามสี่รอบก็เดี๋ยวก็ให้กลับมาแต่ว่า ช่วงแรกเนี่ยให้กลับก่อน แต่ต่อไปก็คงจะห่างขึ้น เราอาจจะไปเที่ยวบ้าง ไปหาเขาบ้าง ใช้เวลาร่วมกันคือจะไม่ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตตามลำพัง โดยที่ไม่รู้จักว่าการอยู่กันครอบครัวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มาปิดท้ายกันที่ข่าวของครอบครัวของสาวนิน่าสุทิตาและก็แบงค์พัชระครับที่งานนี้ควงน้องแพทริกมาร่วมงานด้วยนานๆจะได้เห็นครอบครัวนี้แบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยขอถามถึงน้องแพทริกหน่อยนะครับว่าตอนนี้พัฒนาการเป็นอย่างไรบ้างจะฉายแววชอบกีฬาแบบทั้งคู่หรือเปล่าและตอนนี้ทั้งคู่พร้อมที่จะมีทายาทคนต่อไปหรือยังเชิญทั้งคู่มาชี้แจงให้ฟังกันเลยครับ
สองขวบครึ่งค่ะ
อืม brown brown
ที่สุด <laughs> ตอนนี้ห่วงเรื่องของแน่นอนโรคภัยไข้เจ็บก็หนึ่งอย่างแล้วเพราะเข้าโรงเรียนแล้ว แล้วก็เรื่องอุบัติเหตุ คือบางทีทุกวันนี้แบบดูข่าวเด็กตกน้ำเด็กอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบมองไปไหนมันก็กังวลไปหมดอ่ะมีก็มีพาไปเอ่อเตะฟุตบอลเนาะ
ครับ
ก็ชอบ
เตะฟุตบอลนะฮะว่ายน้ำเนี่ยครับก็เป็นการเสริมพัฒนาการเขามากกว่าคือยังชอบอะไรคงคงยังอีกสักพักอ่ะ
ค่ะ
คุยกันอ่ะอย่างถามแพทริกว่าเวลาอยู่ที่บ้านอยากมีน้องไหมแพทก็จะบอกว่าอยากมีแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแล้วแต่ธรรมชาติเลยครับ
จริงๆผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ได้ผู้หญิงอีกคนก็แม่ก็มีเพื่อนช้อปปิ้งเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายอีกคนเขาก็เขาก็อยู่ดูแลกันเราก็จะได้หมดห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาเรียกได้ว่ายังแรงได้อีกนะครับสำหรับข่าวในช่วงแรกของเราแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเพราะช่วงที่สองนี้ผมมีพรีเวดดิ้งมาฝากกันครับเอ๊ะแต่มันจะเป็นพรีเวดดิ้งอะไรหรือของใครนั้นเดี๋ยวต้องรอดูกันในช่วงที่สองครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ APOP สุดสัปดาห์กันนะครับช่วงนี้อย่างที่บอกไว้นะครับผมมีเบื้องหลังการถ่าย พรีเวดดิ้งของเหล่าบรรดาคู่รักนะครับกับนิตยสาร วี นะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะน่ารักน่าสนใจและก็หอมกรุ่นไปด้วยความรักแค่ไหนต้องไปอัปเดตทั้งหมดนี้ในช่วง Pop Variety ครับ
สวัสดีค่ะแฟนๆ รายการ APOP แล้วก็แฟนๆ ของนิตยสารวีทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยจะโอจะพาทุกคนเนี่ยมาดูการถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะของสองคู่รักที่ทางนิตยสารวีนะคะ เราจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆ ปีเลยล่ะค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่เราสืบเนื่องมาจากเมื่อวันวาเลนไทน์นั่นเองเราให้เหล่าคู่รักเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมการผ่านทาง วี แม็ก ดอท คอม นั่นเองค่ะ อยากจะรู้ว่าวันนี้เนี่ยคู่รักทั้งสองคู่เขาจะหวานเขาจะฟินกันขนาดไหน ตามจะโอไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ กับกิจกรรม We Love Valentine ค่ะ
เรียกได้ว่าโปรยความหวานไปทั่วเซ็นทรัลเวิลด์กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับสองคู่รักที่มาถ่ายแบบพรีเวดดิ้งในกิจกรรม We Love Valentine ที่ทางนิตยสาร วี ได้จัดขึ้นในช่วงวันวาเลนไทน์เป็นประจำทุกปี และในปีนี้นะครับเราได้คู่ของคุณโทมัสชาญกับคุณไข่มุกอภิสดาวัฒนเสวีคู่รักจากทางเซ็นทรัลเวิลด์และคู่ของคุณแบงค์พิวัฒน์สุริยาภิวัฒน์กับคุณเพ่ยเพ่ยธนิดากุลชวนคู่รักที่ร่วมกิจกรรมผ่านทาง วี แม็ก ดอท คอม ซึ่งทั้งคู่ก็ได้สวมบทบาทนายแบบและก็นางแบบถ่ายภาพทั้งในร้านดอกไม้และร้านเพชรได้อย่างสวยงามไม่แพ้นายแบบและนางแบบตัวจริงกันเลยครับ
ก็รู้สึกนิตยสารนะคะดูแลดีแล้วก็ถ่ายภาพสวยๆให้เลือกทุกอย่างได้ลงตัวมากชุด ช่างแต่งหน้าและช่างผมแล้วก็ร้านดอกไม้จบด้วยที่ร้านเพชรก็เพชรนี่ก็สวยค่ะวันนี้ก็ประทับใจทุกอย่างเลยเขาเขาเป็นคนน่ารักค่ะแล้วก็ take care ดีอ่า เวลามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีปัญหาก็ปรึกษาเขาได้ตลอดเวลาแล้วเขาก็เป็นคนที่มั่นคงค่ะ
และคู่ที่ถือว่าเรื่องราวของความรักของทั้งสองคนไม่น่าจะเกิดเป็นรักแท้ได้นะครับนั่นก็คือคู่ของคุณเพ่ยเพ่ยกับคุณแบงค์ซึ่งพบรักกันผ่านทาง High Five เว็บบล็อกสุดฮิตในยุคที่โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นที่นิยมจนถึงวันนี้ไม่น่าเชื่อว่าทั้งสองคนจะรักกันมาอย่างยาวนานและกำลังจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ด้วยล่ะครับ
ตื่นเต้นค่ะวันนี้แบบคนเยอะมากแล้วไม่เคยแบบว่ามาถ่ายนอกสถานที่จริง
สนุกดีครับไม่ไม่คิดว่าจะ
คนเยอะ
คนเยอะขนาดนี้แต่ก็ทีมงานไปกันเองมาก
<laughs> ใช่ทุกคน
สนุกจริง
friendly มากค่ะ จริงๆเรารู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนกันมาก่อน ปีนี้จะเข้าปีที่เก้า
ๆครับ
ปีนี้จะเข้าปีที่เก้าแล้วอะค่ะใช่แต่ว่าเราเจอกัน
ใช่
ในยุคแบบว่าตอนนั้นโซเชียลเน็ตเวิร์กยังยังไม่แบบว่าเหมือน Facebook อะไรขนาดนี้เราแต่เราก็เจอกันในไฮไฟ
ไฮไฟ
เขาเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนที่ซื่อสัตย์เสมอต้นเสมอปลายอะค่ะแล้วก็ จริงใจ
ครับ ก็เขาคนน่ารักครับก็คือตั้งแต่คบกันมาเขาดูแลผมดีมากแล้วไม่ได้ดูแลผมคนเดียวดูแลครอบครัวผมด้วยโดยเฉพาะคุณแม่ผมเนี่ย ก็เลยประทับใจเขามากตรงนี้คือไม่ได้ดูแลผมคนเดียวดูทุกคนดูแลทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนใครก็ตาม
อิจฉาจังเลยค่ะคุณผู้ชมก็ทั้งสองคู่นะคะเขาน่ารักแล้วก็หวานกันมากๆโดยเฉพาะคู่ของคุณเพยเพยแล้วก็คุณแบงค์นะคะที่ความรักของเขาเนี่ยเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ที่หลายคนคิดว่ารักแท้เนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ในนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพรหมลิขิตก็เกิดขึ้นได้เสมอค่ะและถ้าหากว่าคู่ไหนนะคะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในนิตยสารวีแบบนี้บ้างนะคะก็ต้องรอติดตามค่ะเพราะว่าเร็วๆนี้เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมแบบนี้จัดขึ้นอีกแน่นอนค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยจะโอขอเวลาไปเล่นโซเชียลก่อนนะคะเผื่อว่าจะเจอรักแท้กับเขาบ้างค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอ้โห เห็นแล้วมันน่าอิจฉาจริงๆครับคุณผู้ชมพรีเวดดิ้งสวยๆ บรรยากาศแห่งความรักนะครับ เห็นแล้วผมอยากจะถ่ายบ้างโอ้แต่ที่สำคัญนะครับ ต้องหาแฟนให้ได้ก่อนครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครเอาเลยครับ <laughs> นะครับสำหรับโอ้โหพรีเวดดิ้งนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ และก่อนจะลาจากกันไปผมก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยครับ กับกิจกรรมลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex และ อี จี วี สัปดาห์ละ ห้า รางวัล รางวัลละ สอง ใบ โดยคุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้โดยการตอบคำถามประจำสัปดาห์ โดยผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ซึ่งคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า จากภาพยนตร์เรื่อง Cat Aware แบบว่ารักอะแมวที่เล่นในภาพยนตร์ใช้ชื่อตัวละครว่าอะไร ทราบคำตอบแล้วนะครับ พิมพ์คำว่า A-pop ตามด้วยคำตอบ จากนั้นส่งมาที่เบอร์ เอส เอ็ม เอส เบอร์ สี่หกสี่ สองเก้าศูนย์ศูนย์ ย้ำนะครับ เบอร์ สี่หกสี่ สองเก้าศูนย์ศูนย์ จากนั้นก็รอรุ้นรับเป็นผู้โชคดีในรายการ A-pop เที่ยงของสัปดาห์หน้าครับ และเมื่อพูดถึงภาพยนตร์ก็ขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ กับแอปพลิเคชัน Major Movie Plus ครับ แอปเดียวครบทุกเรื่องหนังในมือคุณเลยครับ ดาวน์โหลดฟรีที่ Google Play และ App Store นะครับ ดาวน์โหลดมาปุ๊บก็สามารถดูทั้งทีเซอร์หนัง เช็คเวลาหนังและซื้อตั๋วหนังได้เลยครบครันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชม เต็มอิ่มกันไหมล่ะครับกับข่าววงการบันเทิงนะครับ ถ้ายังไม่เต็มอิ่มต้องรอสัปดาห์หน้าครับ เพราะผมจะมาอัปเดตข่าวสารให้คุณผู้ชม ถึงหน้าจอทีวีแบบนี้ทุกเสาร์อาทิตย์เวลาเดิม สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ช่อง AMARINTV ที วี เอช ดี เลข สามสิบสี่ ว้าวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ผมซันนี่เสกรักชัยสอนสรายุทธและรายการ APOP สุดสัปดาห์ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ